ถ้าไม่ใช่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย คุณเศรษฐาทวีสินไม่มีวันจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี
เช้านี้พลเอกประยุทธ์แสดงความยินดีคุณเศรษฐา
ก็ต้องยินดีสิ เด็กปั้นน่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ก็ปั้นมากับมือถ้าไม่ใช่พลเอกประยุทธ์คะแนนของคุณเศรษฐาจะต่างไปจากอะไรไปจากคุณพิธาเอา แต่
ถ้าถูกบล็อกไว้นะ
ก็ถ้าถูกบล็อกไว้จะเอาคะแนนมาจากไหนแต่ว่าพอเขาประชุมแล้วก็ชี้ไปเนี่ยก็เห็นได้ชัดที่เอ่ยชื่อมากันมาเนี่ยนี่นะคณะยึดอำนาจจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์นี่นะครับทั้งสิ้น
ครับ
และบัดนี้ก็คืนอำนาจได้แล้วนะแต่ว่าปัญหาว่าไม่ได้คืนให้ประชาชนคืนกลับให้พรรคเพื่อไทยต่อ
อาจารย์ศิริ
คุณทักษิณประกาศว่าจะกลับมาวันที่ 22 เนี่ย
ครับ
ทีหลังนะคะทีหลังซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกปริศนาหนึ่งที่เอ๊ะทำไมถึงจะกลับมาก่อนทำไมไม่รอให้การโหวตนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยก่อนเพื่อที่ตัวเองจะมีอำนาจต่อรองใช่ไหมคะเพราะถ้ากลับมาก่อนแล้วเกิดไม่ใช่คุณเศรษฐาล่ะตอนนี้อำนาจต่อรองจะหายไปเลยอันนี้ก็เป็นปริศนาที่พยายามจะคิดอยู่แต่ว่าในที่สุดก็คิดว่าในการต่อรองตรงนี้ก็คือต้องเอาตัวเองมาเป็นตัวประกัน
ครับ
ให้ชัดว่าจะ ไม่มีการเบี้ยวคือเพื่อไทยต้องไม่เบี้ยวเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อไทยเบี้ยวคุณทักษิณก็อาจจะ ไม่ได้ตามเงื่อนไขของข้อตกลง
เพราะฉะนั้นการกลับมาก่อนโหวต
ค่ะ
มันจึงมีความหมายในแง่นี้ว่าเอ้ยไอ้ที่คุยกันไว้เนี่ยตามนี้ไม่งั้นเขาไม่กล้ากลับมา
ใช่ค่ะ
ก็จะ
เดี๋ยวเอาในแง่คนเคยอยู่สุขสบายเข้าไปในเรือนจำวันแรกแล้วท่านจะเกิดอาการความดันสูงหายใจไม่ค่อยออกแน่นหน้าอกอันนี้เป็นเรื่องปกติไหมคุณจตุพร
คือเป็นปกติของคนติดคุก
ครับ
ไม่ต้องมากคนถูกตำรวจจับหัวใจก็เต้นผิดปกติทั้งนั้น และคนที่เข้าไปในเรือนจำครั้งแรกก็คือเปลี่ยนวิถีชีวิตเนี่ยไม่มีใครที่จะนอนหลับอย่างง่ายดาย ยกเว้นคนขี้คุกอย่างผมฮะครั้งที่5นี่มันหลับตั้งแต่คืนแรก ดังนั้นเนี่ยนะครับ การที่นายกทักษิณนอนไม่หลับและความภาวะโรคต่างๆซึ่งคนไทยก็เพิ่งรู้ภายหลังหลังจากที่ท่านเข้าไปในเรือนจำ ว่าท่านมีสีโรค ชนิดที่ร้ายแรงมากเนี่ย
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ท่านก็ไม่เคยบอกกล่าวว่าท่านมีโรคดังกล่าวคนรู้เพียงแค่โรคตาและก็เคยผ่านการเป็นโควิดมาเท่านั้น แต่ว่าทั้งหมดนั้นนะครับอย่างที่ผมบอกว่าทุกเรื่องจะเป็นความยากถัดจากนี้ไป เพราะความเป็นจริงนั้นถ้าใช้ชีวิตตามปกติจนกระทั่งคนเลิกสนใจ ท่านจึงจะไปเลือกวิถีทางอันนี้ได้ ปรากฏการณ์ที่เขาจัดให้เนี่ยนะครับที่ผมต้องใช้คำว่าเขาจัดให้นะ คือหมายความว่าจากอาคารพยาบาลแดน7ในเรือนจำพิเศษ บ้างก็บอกว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์แต่ผมไม่ได้เห็นกับตัวเนี่ยนะ ส่งโรงพยาบาลตำรวจ ไม่ผ่านโรงพยาบาลราชทัณฑ์ซึ่งอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยถ้าเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วยจริงก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าถ้ายิ่งปิดบังซ่อนเร้นเนี่ยการตรวจสอบจะเข้มข้นเหมือนกรณีการลดโทษของบุญส่ง
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ